เทคนิคอะไรนะครับที่ทำให้เราสามารถผ่อนได้หมดเร็วและประหยัดดอกเบี้ยได้เป็นล้านเลย สวัสดีครับพี่ตีเจาะประเด็นเรื่องนี้นะครับจาก2เรื่องที่ผ่านมาที่เราคุยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซื้อคอนโดให้เช่าหรือการซื้อบ้านมาปล่อยเช่านะครับตรงนี้ครับเทคนิคอะไรนะครับที่ทำให้เราสามารถผ่อนได้หมดเร็วและประหยัดดอกเบี้ยได้เป็นล้านเลยมาดูกันว่าเราจะใช้วิธีอะไรขั้นตอนแรกครับเราจะต้องผ่อนมากกว่าจำนวนขั้นต่ำที่เขาให้มาครับอย่างเช่นเราเลือกผ่อนระยะยาวใช่ไหมครับสมมุติว่าเราผ่อน40ปีเดือนละ 7,000 บาทขอให้เราเนี่ยผ่อนไปที่ 8,000 หรือ 9,000 เลยนะครับเพราะไอ้ส่วนที่มันเกินไปเนี่ยมันจะไปตัดเงินต้นของเรานั่นเองลองคิดดูครับว่าเงินต้นที่ค่อยๆหายไปเนี่ยมันจะค่อยๆลดลงไปค่อนข้างมากเลยเพราะว่าในส่วนของสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยเนี่ยมันเป็นเรื่องของการลดต้นลดดอกนั่นเองนะครับขั้นที่1ก็คือผ่อนให้มากกว่าขั้นต่ำที่เรามีนะครับข้อ2ครับโปะปีละครั้งครับเพิ่มเข้าไปนะครับหลายๆท่านเนี่ยลงทุนใช่ไหมครับบางคนทำงานประจำ1ปีมีในส่วนของโบนัสออก1ครั้งโบนัสตัวนั้นนะครับเราก็เลือกที่จะเอามาใส่ในส่วนของอสังหาริมทรัพย์แทนไม่ต้องเอาไปซื้อของแบรนด์เนมไม่ต้องเอาไปซื้ออะไรนะครับไม่ต้องไปเที่ยวเราเอามาโปะใช่ไหมครับว่าเงินก้อน1ก้อนที่เราไปโปะเนี่ยสามารถตัดต้นแล้วทำให้เราไม่ต้องผ่อนเนี่ยยาวออกไปได้อีกหลายปีเลยนะครับอย่างเช่นบางท่านบอกว่าปีนี้ได้โบนัสมา 100,000 บาทนะครับเอาไปโปะเลยนะเงินต้นหายไป100,000แปลว่าเราผ่อนน้อยลง1ปีเลยนะครับเราโปะเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยเงินต้นหายดอกเบี้ยหายจำนวนในส่วนของการผ่อนก็จะน้อยลงนั่นเองข้อ3ครับเรามีมากเราจ่ายมากนั่นเองอย่างเช่นพี่ตีบอกว่าข้อแรกเนี่ยเราจ่ายให้มากกว่าเงินต้น 1,000 2,000 แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีอาชีพเสริมเรามีอะไรก็แล้วแต่ครับระหว่างเดือนเนี่ยเราสามารถจ่ายเพิ่มเข้าไปได้เลยตัวนั้นล่ะครับมันจะไปตัดเงินต้นพอเงินต้นหายปุ๊บเงินต้นน้อยลงดอกเบี้ยมันก็จะน้อยลงตามไปด้วยทำให้เราเนี่ยหมดภาระไวขึ้นผลตอบแทนที่มีเนี่ยมันก็จะได้มากขึ้นนั่นเองวันนี้ก็จะมาพูดให้ฟังอยู่ประมาณ3อย่างแล้วกันนะครับว่าเราเนี่ยจะผ่อนให้มันหมดเร็วได้อย่างไรเชื่อไหมครับว่ากับการแค่เราจ่ายเพิ่มขึ้นเดือนละนิดๆหน่อยๆนะครับหรือเราเลือกที่จะเอาโบนัสเนี่ยไปโปะปีละครั้งเราสามารถประหยัดดอกเบี้ยได้เป็นล้านเลยจริงๆนะครับลองคำนวณดูถ้าเกิดว่าสมมติเนี่ยเราผ่อนขั้นต่ำตลอด40ปีเต็มบางท่านซื้อบ้านมา2ล้านดอกเบี้ยอาจจะ2ล้านกว่าบาทเลยด้วยซ้ำแต่ถ้าเราเลือกที่จะเอาเงินส่วนหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินเก็บหรือเงินที่เราหารายได้เสริมมาจ่ายเพิ่มทบเข้าไปเขาเรียกว่าจ่ายเงินต้นเพิ่มเข้าไปเนี่ยเราก็จะประหยัดมากขึ้นเพราะว่าจาก2คลิปที่ผ่านมาเนี่ยเราพูดกันในเรื่องของเราซื้อในส่วนของคอนโดหรือบ้านมาให้เช่าใช่ไหมครับตรงเนี้ยค่าเช่าอ่ะก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่มาช่วยเราผ่อนแล้วเงินที่เรามีอยู่รายได้ประจำหรือรายได้เสริมเนี่ยเรามีอยู่เราก็สามารถอัดเพิ่มเข้าไปแค่นี้เองนะครับเราก็ประหยัดดอกเบี้ยเป็นล้านแล้วแล้วทำให้เรามีในส่วนของอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นของเราเองได้อย่างเร็วขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับคลิปหน้าพี่ตีจะมาเจาะประเด็นเรื่องอะไรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทางต่างๆของพี่ตีด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ